นี่เลยครับผมบรรยากาศตอนเช้าครับผม เช้านี้หมอกยังหนาเลยครับ อยู่รอบๆ ถ้ำค้างคาวนี่เห็น พอริบหรี่เนี่ยครับพี่น้อง ปกติแล้วถ้ำค้างคาวจะอยู่ไกลครับผม นี่ครับ หมอกบอกเลยสุดยอดมาก บรรยากาศ ปกคลุมด้วยหมอกตอนเช้านี้ แต่อากาศเย็นอยู่ครับผม